สวัสดีจ้า ป้ารองเด้อเม้ามอยกับป้ารอง สุรินทร์เมืองช้างช้างใหญ่ผ้าไหมงามไทยขลาจ้า หนูสิแกงบักฮุง แกงบักฮุงบ้านนอกเฮาเนี่ย แกงเอิ้นว่าแกงอ่อมก็ได้เนาะก็ใส่เครื่องคือแกงอ่อมนั่นแหละใส่ปลากระป๋องเดี๋ยวสิพาเฮ็ดเด้อ เอาบักพริกบักพายมาตำก่อน มี สิงไข่บักพริกกระเทียมหัวหอม ใบบักกูดก็จังใส่ในหม้อน่ะ ใบบักกูดนี่ใส่ลงไปในหม้อโลด ใส่ไว้ เนี่ยใส่ไว้ในหม้อ อันนี้เราก็สิตำ สิงไข่เด้อ อ่าตำสิงไข่ก่อน ตำสิงไข่ให้มันแตกก่อน เวลาตำก็ใส่เกลือจักหน่อย บ่ให้มัน ใส่เกลือนิดหน่อย ให้มันแหลกง่าย บ้านนอกเฮาเขาก็ว่าเวลาตำเครื่องหยังก็ใส่เกลือ มันสิได้แหลกง่าย เดี๋ยวบ่ทะเลินไปทะเลินมานะเนาะ <laughs> เอิ้นว่าทะเลินไปทะเลินมาเนาะเออ เดี๋ยวตำก่อน ใส่เวลาจักหน่อยเพราะว่ามือหนูบ่ค่อยมีแห้งนะ เสียงดังบ่เนาะ มันสิโดนบ่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวหนูตำก่อนเด้อหนูขอเวลาตำข้าวนึง ตำแหลกอะเฮาก็สิตำแบบบางคนเขาก็จะเอาหยาบๆแต่ว่าหนูอะมักให้มันแหลกจักหน่อย มันน้ำมันจังสิหอมนะ อันนี้เฮาก็ใส่บักพริกลงไปใส่หัวหอมก็ได้ หอมกระเทียมลงไปไม่ต้องค่อยๆตำทีละอันเฮ็ดทีละหลายอันบ่ได้ <laughs> เออเอออ่ะ ตำเนาะอ่า อันนี้หัวหอม อันนี้กระเทียมเด้อจ้ะกระเทียมอ่ะ ใส่ลงไป นั่นเป็นบ่น่ะมันทะเลินเฮาบ่มีแห้งตำมันเอา เออ ตะเลิดเติดเติดอ่ะ เดี๋ยวจ้ะใส่บักพริก เนาะ ใส่บักพริกตำ ตำไปเรื่อยๆเดี๋ยวให้บักพริกมันแตก นี่ใส่บักพริกล่ะ เดี๋ยวตำก่อนเด้อ ตำตำตำค่อยๆตำไป เด้อจ้าตำแล้วแล้ว เนี่ย ตำบักพริก หอมกระเทียมพริกไทย ตำแล้วล่ะ ช่วงที่เฮาตำเฮาก็ตั้งหม้อไว้เนาะ <coughs> ตั้งหม้อไว้เลย ให้มันเดือด หม้อเดือดแล้วเฮาก็ตักเครื่องลงไป นี่เด้อจ้ะในหม้อเนี่ยมันสิใส่ใบบักกูดไว้เลย น้ำน้ำในในเนี่ยมันจะมีใบบักกูดจักหน่อย เออเดี๋ยวเบิ่งเอาเด้อ บัดทีนี้เฮาก็สิใส่เครื่องที่ตำเบิ่งนึงเนี่ย เห็นบ่ เออมันไกลจักหน่อยเป็นหยังดอกอ่ะน้ำเดือดปักๆล่ะใส่เครื่องลงไปเลย เครื่องตำเบิ่งนึงนี่แหละ ให้เบิ่งแล้วเนาะเออ <laughs> แกงบ้านนอกเฮานี่แหละพ่อแม่พาแกงกินอืม แกงบักหุ่ง เอา เนี่ยจ้ะ หนูก็สิ อันเป็นคนที่เฮ็ดกับข้าวบ่คือหมู่เขาพอใส่เครื่องปุ๊บเฮาสิปิดฝา ให้มันรมควันไว้จักคราวหนึ่งนั่นเออให้มันรมควันไว้จักคราวหนึ่งปิดฝาไว้ เดี๋ยวมันสิเดือดต๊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 อดขึ้นมา เนี่ย หนูสิเป็นคนที่แบบพอเอาเครื่องใส่แล้วหนูก็สิปิดฝา เนี่ย มันก็สิรมควันอยู่ในเนี่ยเครื่องมันก็สิหอม เครื่องสิหอมลงไปในน้ำเห็นบ่ เฮาสิปิดฝาคราวหนึ่ง ประมาณบ่ถึงนาทีดอกปิดฝาไว้ เพราะให้กลิ่นมันตลบอบอวนอยู่ในน้ำนี่นะ มันเป็นสูตรน้อยๆแน่ๆของบ้านเฮานี่แหละเออ แล้วทีนี้เฮาก็เอาเครื่องลง เครื่องก็มีอีหยังเนี่ยพวก ผงปรุงรสนี่แหละใส่จักหน่อย นี่เด้อมันเฮาก็กะเอาเนาะเนี่ยประมาณแค่เนี่ยบ่หลายดอกถ้วยถ้วยใหญ่นึงเนี่ย เฮาก็เอาเครื่องปรุงรสใส่จักหน่อยเนาะให้น้ำมันแซ่บเนี่ยใส่ตามใจเด้อจ้ะตามใจมักเลย ใส่ผงปรุงรส เอาใส่ปลาแดกจักหน่อยเนี่ยก็แล้วแต่มักจังที่หนูบอกอะ ปรุงเอารสชาติเฮานี่แหละอะ นี่เด้อ ใส่ประมาณเดี๋ยว ประมาณหนึ่งช้อนสองช้อนโต๊ะเนาะหม้อน้อยนะบ่ได้เฮ็ดหม้อใหญ่ เฮ็ดหม้อน้อยๆเดี๋ยวอ่าหนูก็กินผู้เดียวเนาะอืม แล้วก็ใส่ปลาแดกแล้วก็ใส่ผงนัว <laughs> ชูรสเท่านี้แหละเอา ปรุงเอาเนาะอืม แล้วแต่สิใส่เอา ใส่แล้วก็ใส่น้ำปลา เนี่ย อ่ะ กะเอาเด้อจ้ะน้ำปลาก็ช้อนหนึ่ง เนี่ยเครื่องมีแค่นี้แหละตรงนึงก็ใส่เกลือเข้าไปหม้องที่เฮาตำแล้ว ก็สิใส่อีกจักน้อยหนึ่งก็ได้นิดเดียวนี่แค่เดียวปลายช้อนนี่ให้มันแค่มีความเข้มปลำปลำเฮาแกงปลากระป๋องเด้อ สูตรแบบว่า <laughs> สูตรแบบบ่แพงอะนะก็บอกคำเดียวนี่แหละสูตรบ่แพง สูตรแบบว่าอยู่บ้านนอกก็แกงได้นะอืม เนี่ยใส่ปลากระป๋องเข้าไปล่ะง่ายบ่ แกงง่ายๆเออ อันนี้ก็สิเป็นผักใส่เนี่ยใส่แล้วเดี๋ยวสิซิมเบิ่ง เอาเดือดแล้ว เดี๋ยวซิมเบิ่ง เอาพอดีให้ยัง <coughs> สมัคร นั่นพอดีเลยพอดีเลย <coughs> ถ้วยบ่ใหญ่ดอก ใส่น้ำปลา <coughs> ใส่ปลาแดก ใส่ผงชูรสใส่ข้างนอกข้างหยังก็ใส่เข้าไป อันนี้ก็สิเป็นข้าวคั่วเห็นเนาะหนูบอกแล้วว่าให้มีข้าวคั่วติดบ้านไว้เด้อจ้ามันก็สิเป็นแกงบ้านนอกเฮา
อืม เอาซื้อผัดกระเบนมาให้
<laughs> อะไรโอ้ซื้อ ว่าซื้อกับเขามา
ปลาดุกไม่มี
<laughs> ผัดปลากระเบนนะสันเออขอบคุณนะที่รัก เออเพิ่นไปย่างเพิ่นไปย่างออกกำลังกาย ประเทศนี้ก็ปล่อยให้เดือดสักพักนึงเขาก็ใส่อันนี้ ใส่อันอัน บักฮุ่ง เขาขูดไปให้แฟนขูดไปให้อะใส่เลยเด้อ รสชาติบ่ต้องให้มันเข้มแห้งดอกเพราะว่าอันอาศัยมานั่งกินเล่นได้นะเนาะ <laughs> เอามาตักกินเล่นๆเนี่ยเพราะว่ามันเป็นผักขาว จังที่หนูบอกนั่นแหละหนูกินยาหลายมายี่สิบห้าปีไตก็ทำงานหลายโพดแล้วก็หมอก็ให้กินยาค่ะไอ้ผักขาวเขาก็เลยว่าหนูก็เลยในในนั้นเขาก็เขียนมาว่า กินมะละกอกินกะหล่ำกินผักใบออกขาวๆไม่ต้องเขียวมากนะเพราะว่ายาเรากินเยอะเนาะอืมไทยอีกแล้วไทยอีกแล้ว เนี่ยเห็นบ่บ่ยากเลย เอาบักฮุ่งเข้าไปเดี๋ยวต้มจะข้าวนึง ต้มบักฮุ่ง <laughs> สับเองก็สิมีเม็ดจักหน่อยเอ้ยอย่าถือสากันเด้อคนบ้านนอกได้เออ เอาออกก่อน แฟนเพิ่นบ่ได้เก็บออกให้ตัวนี้อืมอุบาทอุบาย เป็นหยัง อ่า ปิดฝาไว้เด้อประเทศนี้ปิดฝาไว้ประมาณ สองนาทีนี่แหละเนาะ ปิดฝาพอน้ำมันเดือด เอาเอาผักใส่พอน้ำมันเดือดเขากะเนี่ยจ้ะมันสิเดือดจังเสีย เดือดเดือดแล้วเครื่องเขาก็ปรุงเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ เพราะว่าอันเขาใส่บักฮุงเขาเฮ็ดขูดเอานะ คันเขาไปหั่นเป็นเป็นก้อน <coughs> คือบักฟักอ่ะ มันก็สิต้มโดนแม่นบ่คันเขาขูดเอาเนี่ยมันสิแกงง่าย บัดนี้ก็แล้วหมดล่ะ เครื่องปรุงก็ใส่หมดล่ะ เหลือแต่ใส่ คันมันสุกเนาะเนี่ยบักฮุงสุกเขาก็ใส่ ข้าวคั่วลงไป นี่เด้อจ้ะ มันก็เป็นแกงอ่อมล่ะจ้ะข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วเนาะห้อยหนามันเนี่ย เอา อีกหน่อยนึงให้มันหอมเด้อแล้วแต่คนมัก หม้อน้อยๆ <coughs> จะแม่นอัน ผู้เว้าก็เสียงแหบเสียงแห้งอื้อกินน้ำ หม้อน้อยก็ <coughs> ใส่น้อยเดียว <coughs> โอ้ยเสียงมันหายไปใส่นี่เสียง โอ้ยเอานี่ก็ใส่ไผ่ตูเด้อ <coughs> ปกติสิเป็นคนเสียงเจ๋วแหววเจ๋วแหวว <laughs> เอามาล่ะ อืม ลืมกินน้ำพอใส่ไผ่ตูเนี่ยอุ้ยหอมอุ้ยหุยขึ้นมาเลย <laughs> หอมอุ้ยหุยขึ้นมาโลดเนี่ย แกงบ้านเฮาอ่ะแกงแบบราคาบ่แพงนี่นะกินถึกๆบ้านนอกเนี่ยบักฮุ่งก็แค่สิบบาทซื้อหน่วยนึง อันอีหยังเนี่ยอันใส่ละไปใส่ละเนาะสามสี่ตัวอยู่บางนึงนี่ มันแล่นลงไปทางใต้เนี่ยเอ่อปลากระป๋องเห็นบ่บ้านเฮากินง่ายๆเนาะลูกเศร้าหน้าแกงบักฮุง แกงนี่ก็บ่ธรรมดาเด้พ่อแม่พาแกงกินตั้งแต่น้อยๆพุ่นได้เนี่ยแกงบักฮุงใส่ไผ่ตูใส่ปลากระป๋องคันมีปลาปิ้งปลาย่างก็เอามาใส่แต่ว่าเฮาก็มาประยุกต์ใส่แบบนี้เนาะเอา นี่เด้อแล้วแล้วแล้วละจ้าเอาต้องใส่เบิ่งใกล้ๆ <laughs> แล้วละจ้า เห็นบ่เนี่ย แกงบักฮุงใส่ปลากระป๋อง จบจ่อยอ้าว แกงแล้วละจ้า <laughs> เอาป้ารองสิตักให้เบิ่ง แกงเนาะเออเฮ้ยมันนี่บ่งาม <laughs> มันนี่ตั้งใจเฮ็ดเฮ็ดกับข้าวแกงนะบ่ได้ทาหน้าทาตาดอกบ่ได้ทาลิปสติกดอก นี่ บักฮุง เนี่ยบักฮุงเด้อจ้า เนี่ยเอาตักขึ้นให้เบิ่งเนี่ยบักฮุง เห็นบ่นี่บักฮุง นี่ อ่าเดี๋ยวตักตักบักฮุงก่อน ตักบักฮุงมีบักพริกเนี่ยบักพริก บักพริกที่เขาตำบางนึงนี่แหละซิ่งไข่บักพริกซิ่งไข่ เนาะตำใส่หม้อไว้โลดเนี่ย แกงบักฮุงบ้านเฮาแล้วก็สิมีปลาเห็นบ่เนี่ยปลา เนี่ยปลาเด้อจ้า ปลา กระป๋องกระป๋องหนึ่งก็ได้ตั้งสี่ห้าตัวพุ่นได้บ่แม่นน้อยๆได้เนี่ย ปลาเนี่ยสี่ห้าตัวพุ่นได้หลายเติบอยู่ ปลาเพิ่นก็ได้เนาะ มาละแม่แล่นไปใส่อีกแล้วมักสิมุดลงไปข้างใต้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตักก่อน เออได้หลายตัวอยู่ดอก เดี๋ยวเด้อเขาขอเวลาตักจักหน่อย อึบ เดี๋ยวแล่นมาล่ะเออ เอา เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวสิ ไปให้เบิ่งอยู่อันโต๊ะกินข้าวเนาะ แกง ปลากระป๋อง งามบ่ พุ่นนะเปิดเป็นตาแซ่บแท้ เอาเส้นบักฮุงมาให้เบิ่งก่อนจักหน่อย นี่เส้นบักฮุงเพิ่น เอา เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ในโต๊ะ แล้วละจ้า แกง แกงบักฮุง ใส่ปลากระป๋อง <laughs> ทางบ้านเฮาพากันกิน พ่อแม่พาเฮ็ดกินแซ่บแซ่บอ่ะเบิ่งเบิ่งดิ ถึกใจบ่เอ้ยเบิ่งไกลๆมีปลากระป๋อง เออมีปลากระป๋องเอาเอามาเบิ่งไกลๆเบิ่งมันงามบ่ดิแกงปลากระป๋องเฮาเนี่ย โอ้ ชาแนล แล้วแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ่ออะไรนะ
น้อง
เม้ามอยเม้ามอยกับป้ารอง
น้องกับป้าหลอก สุริมันช้างช้างใหญ่ประมาณนั้น
<laughs> ไทยขลาด้วย ไทยขลาจ้า
ไปกะลา ไปกะ ลาจ้า
What's your name? What's your name?
ไม่เอดิค่ะ
ได้น่าครับ
ชะ
ได้น่ะ
ได้น่ะ
ค่ะชาดา
ขะชาดาทีนกร
เย้ สวัสดี <laughs> จบแล้ว